จะไม่มาเอ้ยนี่ไง สักทีดิเฮีย โอ้ ขอละขอสวยๆคูณ15ไปตะขอคูณ15ไป โอ้อย่าหวังถึงตะขอให้แม่งไหลก่อนตอนนี้ นะเคเคเค โอ้ เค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 คิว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  ได้อยู่ตะขอตะขอได้อยู่ตะขอได้อยู่นะ สวยติดวายด้วยจังหวะนี้โอ้โหอะไรไหลต่อไหมสวยเฮีย มาดิมาดิโอ้ยตะขอแม่งเงยยันเดียวโอ้ย ตะขอนิดเดียวเองนะครับท่านผู้ชมนะเมื่อกี้แบบว่ามีเบิ้มบ้านแตกเลยโอ้โห นะ เรียบร้อย ใจมันแค่นี้แล้ววะ โอ้กูรอมันแบบว่าตั้งนาน รออยู่ท่าน้ำตั้งนานแล้วเฮ้ย จักหน่อยนะพี่บึ้มบึ้มเฮ้ยเกินไปเฮ้ยเกินไปเฮ้ย ของกูของกูของกู <laughs> อย่าไม่ทันอะไรของกูซะแล้ว นะครับสวัสดีนะครับนะ ทำกิจกรรมเสร็จแล้วบอกผมด้วยนะครับนะทำกิจกรรมเสร็จแล้วบอกผมด้วยนะ สวยคูณ5ต่อตะขอโอ้แม่งเอ้ย นะครับ โอ้ พอละนะพอละขอช็อตขออีกช็อตเดียวมา ขอช็อตสุดท้ายมาพอละ บวกไปเท่าทุนก็ได้มาทุนขอทุนคืนก็พอจะย้ายเกมแล้วนะโอ้โห30มารอบนี้ต้องเป็นของกู รอบนี้ต้องเป็นของกู คูณ15ไปตะขอนะ5เดี๋ยว ไหลไปไหลไปคิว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 เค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 คิวคิวคิวเคเคโอ้สวยอยู่อยู่ คิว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 โอ้สวยอยู่สวยอยู่เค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 ได้อยู่เคได้อยู่เคได้อยู่เคเต็มตีนคิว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 โอเคเต็มตีนเฮ้ยเฮ้ยสวยเกิน คิวว้าว10คูณ10 15แล้วโอ้ไหลยาวๆไหลยาวๆแบบว่าอย่าขอหมอลำเฮ้ยไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย8,000 8,000 8,000แล้วเฮ้ยเสร็จแล้วเหมือนกันขอบคุณครับโอ้โห ป้านบึ้มเฮียแตกหมื่นไป นี่แหละที่กูรอคอยนี่แหละที่กูรอคอย ดอกเดียวเสียทั้งคืนเฮีย เฮ้ยโอ้ลองล็อกยูดเฮียลองล็อกยูด <laughs> บวกหมื่นไปดีเฮีย เฮียเสียเถอะเสียเถอะเกินไปเฮ้ยทุน 3,000 บวกมา 7K เอาเรื่อง เฮียลองล็อกยูดนะบางทีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเกินเอาเรื่องเกินเฮ้ย นี่แหละที่กูใฝ่ฝัน นี่แหละที่กูรออยู่ เกมบั๊กคนละร้อย ลองคนละร้อยเสร็จแล้วเบ้ยจับไปแล้ว12คนขอบพระคุณมากเลยนะครับนะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคหลักฐานอะไรบ้างหลักฐานไลค์คอมเมนต์นะครับไลค์คลิปนะครับนะส่งคอมเมนต์ก็ได้นะครับทุกคลิปนะครับนะที่ผมอัพไปช่อง V3 นะครับ แล้วก็หลักฐานแชร์นะครับนะ10แชร์10กลุ่มที่โพสต์ปักหมุดนะครับนะ ที่โพสต์ปักหมุดที่เพจ Facebook บักพากษ์นะครับนะ เพจ Facebook บักพากษ์พาหมานนะครับนะ ส่งเข้าไปในไลน์นี่อันนี้ครับนะซื้อ free spin เลยลองซื้อ free spin ลองให้กูตายอีกแล้ว ทุกคนต้องมีความเสี่ยงไม่เสี่ยงก็ไม่รวยไป โอ้โหแม่ แชร์คลิปเหรอ คอมเมนต์ครับคอมเมนต์คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แล้วก็แคปนะครับแชร์ที่โพสต์ปักหมุดเพจบักพากษ์พาหมานนะครับนะ สวยอยู่ผักกาดแถว เกมหนูมาวันนี้ล่องเกมหนูมาล่องเกมหนูมาฮะเอานี้เกมนี้ให้รอดถ้าเกมนี้รอดกูไปเกมหนู โอ้ยเจ๊งเฮียเจ๊งมีแววเจ๊ง โอ้ยหนัว ไม่ใช่เสียงปุ๊บหมดปั๊บน่าจะใช่นะ ซื้อ 3,000 จ่าย300ขอต่อแล้วกิเลนนะลูกรักนะขอแบบเบิ่มบั้มรัวๆไป นะคุณทีหมกแล้วนะ โอ้ย ยังไงต่อ ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะมันสวยก็จริงนะแต่ขาดทุน สวยเหี้ยสวยดอกนี้แตกหมื่นอีกแล้ว แตกหมื่นอีกแล้ว แตกหมื่นอีกแล้วเฮ้ย2 20K จะถึงแล้ว โอ้เกือบมันถึง 20K ย่าน้ำตากูไหลแล้วเมื่อกี้ เอาเรื่องแท้ แต่อีกนะ เหลือ10,000ก็ไม่เป็นไรนะ เอาเรื่องใช่ไหมล่ะเอาเรื่องใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาเรื่องโอ้ตัวคูณกูไม่มีเลยอ่ะเฮ้ยตัวคูณไม่มีเลยเหี้ยมีแววเจ๊งแล้วอย่างเงี้ยนะ แจกดีแท้ดีนะผมแนะนำให้ซื้อเย็ดเคเนี่ยผมบอกแล้วเว็บนี้แต่งดีจริงนะ โอ้ตัวคูณไม่มีเลยว่ะแม่งไปยากนะบอกเลยซื้อ 3,000 เนี่ย เย็ดแค่ เหมือนจะแห้งเชี่ยฟินเฉยอะ <laughs> เอาเรื่องกับเบื้องแตกไปดิ เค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  เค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 คิวแถวแรกคิวแถวแรกก็ได้คิวเคคิวเคโอ้ รับรองว่าฟินยาก โอ้ขนาดไม่ใช่ตัวแพงนะเมื่อกี้นะบอกเลยนะ มันต้องแบบว่าต้องเสี่ยงหน่อยนะไม้นี้นะเพราะว่าคูณมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับท่านผู้ชม โอ้ ขออะไรต่อยาวๆได้ไหม13 คนแล้วนะครับนะ13 คนแล้วนะครับนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับนะบอกผมด้วยเด้อแล้วก็ใครที่บอกว่าไม่ทันกิจกรรมนะครับให้ทำอะไรบอกผมได้นะครับนะเดี๋ยวผมพาทำนะ โอ้2,200กู นะมีปาฏิหาริย์อีกหรือเปล่าเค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  เอาเรื่อง นะเอาเรื่องอีกแล้วมันจะมาอีกหรือเปล่า นะมันมากับความมืดเฮ้ย เจ๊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 โอ้เอาเรื่องเกินซื้อไม้ไหนคุ้มไม้นั้นหรือเปล่าเฮ้ย นะขาดทุนอยู่700นะขาดทุนอยู่700นะ ขาดทุนอยู่700นะเฮ้ย เอาดิเอาดีนะถุงเงินแถว2นะขอเลยนะบอกเลยนะว่า ถุงเงินถุงเงินโอ้สวยอยู่ขอถุงเงินได้ไหม10แถว3ก็ได้ ถุงเงินโอ้ ยาก เดี๋ยวนะไปแชร์แป๊บนะกิจกรรมบนเตียงไหมโอ้กิจกรรมบนเตียงก็มาเลยเฮ้ย